สวัสดีครับ มาถึง EP ที่ 110 นี้แล้วนะครับ EP ที่ 110 นี้เรามาทำโลโก้แบบนี้กันดีกว่าครับผม ก็เป็นโลโก้สไตล์หมุนวนที่ไล่ Gradient ไปนะครับผม ทำยังไงนั้นว่าแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยครับผม เริ่มแรกนะครับ เราก็ใช้เครื่องมือสร้างวงกลมนะครับ Ellipse Tool เนี่ยนะครับผม สร้างวงกลมขึ้นมานะครับผม เราสร้างวงกลมขนาดเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบแล้วกัน จากนั้นนะครับ มาที่ Edit นะครับผม มาที่ Copy นะครับ แล้วก็มาที่ Edit อีกครั้ง มาที่ Paste in Front นะครับผม เพื่อจะวางรูปวงกลมที่เราเพิ่งสร้างนี้ บนวงกลมเดิมที่เราอยู่นะครับ แล้วย่อวงกลมใหม่ที่เราวางไป ลงไปนะครับ ขนาดเท่าไหร่ก็ได้เหมือนกันครับผม แล้วแต่ความชอบเลยครับผม เราลบพื้นหลังสีขาวออกก่อนแล้วกันนะครับผม จากนั้นก็มา Edit แล้วก็มา Paste in Front อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อวางโลโก้เพื่อวางวงกลมไว้บนวงกลมเดิม แล้วก็ทำการย่อนี้นะครับ ให้ด้านบนเนี่ย ชิดกับวงกลมใหญ่ ส่วนด้านล่างเนี่ย ติดกับวงกลมเล็กอย่างนี้นะครับผม จากนั้นก็ คัดลอกเขา โดยการกด Alternate ค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากลงมานะครับ ให้มาอยู่ด้านล่างอย่างนี้ครับ เขาก็จะได้ลักษณะนี้นะครับผม จากนั้นก็ เลือกทั้งสองวงกลมเล็กนี้นะครับผม มาที่เครื่องมือ Rotate Tool นี้ครับ ทำการหมุนเขา 90 องศานะครับผม เพื่อจะได้เป็นสีด้านของวงกลมเล็ก กด Copy ครับผม ตอนนี้เราก็จะได้ภาพลักษณะนี้นะครับ ปรับสโตรกให้เขาเท่ากันก่อนแล้วกันครับ เพื่อจะได้มองเห็นง่ายๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาที่เครื่องมือ Shape Builder Tool นี่นะครับ ทำการลาก อย่างนี้ครับ ตอนนี้เราก็ได้อย่างนี้แล้วนะครับผม ลองเปลี่ยนสีเขาดูแล้วกันนะครับ ให้อันนี้เป็นสีแดง ส่วนนี้ก็เป็น สีเขียว นี่ก็จะเป็น สีม่วงแล้วกันครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นสีฟ้า นะครับผม เลือกทั้งหมดนี้นะครับ แล้วก็ ทำการลบวงกลมสีขาวตรงกลางออกนะครับ เปลี่ยน เส้นรอบนอกสโตรกเขาออกนะครับ ตอนนี้เราก็ได้อย่างนี้แล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะมาไล่ Gradient ให้เขานะครับผม ลองเปลี่ยนเป็นขาวดำก่อนละกัน นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนอันนี้เราก็จะให้เป็น สีแดงนี้นะครับผม เป็นสีแดง ส่วนนี้เป็นสีเขียวนะครับ อ้าว สีแดง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น สีเขียว เขียวเข้มไปเลยครับเขียวนี้ดีกว่า ส่วนนี้ก็จะเป็นสีม่วงนะครับผม ทำการสลับก่อน นี่ก็จะเป็น สีม่วงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น สีฟ้านะครับ เรียบร้อยครับผม เป็นไงครับผม ไม่ยากเลยใช่ไหมครับผมสำหรับการทำโลโก้สไตล์นี้นะครับผม ไงก็ลองเอาไปหัดทำกันดูนะครับผม สำหรับ EP นี้ถ้าเกิดชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไร ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ